พี่ไก่อะ
ออยออยขอดูหน่อย
พี่เอ๋ยไปเอาตูดดิ
ถ่ายเองสิคะ
ดูกล้องนี่ถ่ายที่อะไรได้พี่ดา
ซื้อใหม่สิคะ
หนูเซ็นเซอร์งานเนี้ย
ซื้อใหม่สิคะ
พี่ไก่พี่ไก่พอใกล้ๆกดอัดคลิปให้หน่อย
เอ้ยมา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 
ใกล้ๆเดี๋ยวมันเครื่องมันเต็มนะรอใกล้
ขอถ่ายรูปได้ไหมอ๋อรูปเขาถ่ายนะ
อัดคลิปแล้วก็ถ่ายรูปได้ ไก่อัดคลิปแล้วก็ถ่ายรูปได้
เอ้ยรูปเนี้ยส่งมาให้เขาเลย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
ๆเอามาจากไหน
เก็บอย่างเดียวนะ
ยังไม่ได้ยืดขาเหรอ
เฮ้ยส่งไปเหรอ
ไม่ได้ส่ง
อันนี้เครื่องใครอ่ะ
ไม่เอารูปนี้ไม่ส่งนะไม่ให้เขา
แล้วนี่รูปนี้มาจากไหนอ่ะ
ในห้อง
ห้องไหนอ่ะ
ใครส่งไว้ในห้อง
ฉันก็เห็นในห้องรูปนี้
เออ
อ๋อในห้องเรา
เมื่อเช้าฉันก็เห็นคนลงไป
ไม่ส่งต่อนะใครลงอ่ะ
ไม่ก็ที่กูเอาให้ออนไง
ไม่ได้ลงฉันไม่ได้ลงฉันลงแค่สองรูป
ไม่ได้ลงมันลงไม่ได้
ลง
ลงไม่ได้ไม่ได้ลงไม่มีใครลงใครไปลงอ่ะ
ฉันเห็นลง
ทำไมถึงลงไม่ได้อะ
ไม่อันเนี้ยคือเขาจะไปทำแต่แบบ
เออ
ทำอะไรนะ
อ๋ออ๋อ